จุดแข็งสุดของอาจารย์ศุภวรรณก็คือพาคนกลับบ้านได้พาคนกลับซอสได้ แล้วพอคุณเนี่ยประจวบกับความรู้เนี่ยนะก็ก่อนอวิชชาถ้าคุณกลับซอสได้ นะแล้วเข้าใจตรงนี้เนี่ยทุกอย่างที่เขาพูดนะ มันจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยมันจะกลายเป็นเรื่องความตื่นเต้นโอเค เรามาหาประสบการณ์เรามาอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยฉะนั้นเราดูกันน่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเราก็ปรับตัวไปด้วยแหละแต่ข้างในของเราแข็งปังเพราะเรามีที่พึ่งอยู่ที่นิพพานเราจะกลับซอสเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วเราก็ดูไปสิของความเปลี่ยนแปลงอะไร ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยความคิดของอาจารย์เนี่ยเรียกว่าตกผลึกมากเลย มันชัดเจนมากเลย เนี่ยที่บ้านเรางองแงงงองแงงกันเรื่องอะไรการเมืองอะไรต่ออะไรโอ้โหถ้าได้ความรู้วันนี้ไปเนี่ยแล้วเราลุยระบบการศึกษาก่อนนะให้พวกเด็กๆเนี่ยมีโอกาสได้ฝึกสติปัฏฐานพาตัวใจกลับบ้านให้พวกเล่นโยคะเล่นไทเก๊กอะไรต่ออะไรพวกนี้นะสร้างฐานชีวิตของเขานะให้มันแน่นเลยมีมีรากแก้วของชีวิตเนี่ยเขาจะไม่ล้มเลยเขาจะไม่ล้มเลยเข้าใจไหมแล้วก็เราก็สร้างสรรค์ออกมาสิ อย่างโครงการหยอดกระปุกเนี่ยของอาจารย์เนี่ยก็เนี่ยมาลูกศิษย์เนี่ยก็เขียนเข้าไปเดี๋ยวนี้หนูก็หัดที่จะให้เนี่ยซื้อยี่สิบบาทให้แบงค์ร้อยไปเดินหนีฝึกเนี่ยมีเมตตากรุณามีการแบ่งปันอะไรต่ออะไรเนี่ยให้กับคนโอ้โหแล้วคนไทยเราเนี่ยนะโดยพื้นฐานเนี่ยอาจารย์ว่าต้องยกให้กับ พุทธศาสนาที่ที่ได้ย้อมจิตใจของคนไทยเนี่ยให้ให้ง่ายต่อการทำสิ่งนี้บ้านเราเนี่ยมันมาเสียตรงนักการเมืองที่มาช่อฉนแต่โดยพื้นฐานจิตใจของคนทั่วไปนะคะยังเป็นลักษณะที่มันอ่อนที่เรียกว่าว่านอนสอนง่ายอาจารย์มักจะพูดว่าคนไทยเนี่ยปกครองง่ายถ้าใครได้มาเป็นนายกมาเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมนะโอ้โห เมืองไทยนี่จะสุดยอดเลย จะให้ทำอะไรอะทำคนไทยจะทำนะอยู่ที่ผู้นำเท่านั้นน่ะว่าเขามีธรรมไหมเขามีความรู้เรื่องนิพพานไหมซึ่งเรายังไม่มีผู้นำที่อย่างนี้เรายังไม่มีมันก็เลยรวนไปหมดคนก็เลยทุกข์ใช่ไหมแต่ถ้าเรามีผู้นำที่ดี ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยพูดเลยนะคะระบบการปกครองเนี่ยอาจารย์เนี่ยขอระบบเผด็จการของผู้มีธรรมเผด็จการของผู้มีธรรมฟังแล้วเผด็จการเนี่ยมันแหมเราก็สร้าง แต่ถ้าคนที่มีธรรมเนี่ยนะคะ คนที่มีธรรมโดยเฉพาะถ้ารู้เรื่องนิพพานนะคะเขาจะสามารถปกครองได้โดยที่ผู้ถูกปกครองไม่รู้จักผู้ปกครองของเขาด้วยซ้ำไปไม่รู้นี่คือสิ่งที่ท่านเหลาเจ้อพูดไงระบบการปกครองที่ดีที่สุดนะผู้ถูกปกครองจะไม่รู้ว่าเขามีผู้ปกครองก็คือว่าผู้ปกครองเขาจะจัดสรรทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยให้แน่ใจว่าท้องของเขาอิ่มก่อนท้องต้องอิ่มก่อนสามารถดำเนินวิถีชีวิตได้ทำมาหากินอะไรต่ออะไรของตัวเองไม่ต้องไปบังคับอะไรต่ออะไรเขา แต่ให้เขาเนี่ยสามารถเนี่ยนะอยู่ได้แบบสมดุลกับธรรมชาติอย่างนี้ใครจะไป question ใครจะมานั่งเรียกร้องเอาประกาศหาอะไรกันนะมาประท้วงอะไรไม่มีการประท้วงมันเกิดจากการถูกกดขี่ข่มเหง เข้าใจไหมฉะนั้นคำว่าเผด็จการเนี่ยของผู้มีธรรมเนี่ยผู้ถูกปกครองจะไม่รู้ว่ามีผู้ปกครองเขาเพราะผู้ปกครองเนี่ยเขาจะไม่ฉ้อฉลเขาจะไม่กักตุนอะไรให้กับตัวเองเขามีอะไรเขาให้หมดเลยให้หมดบริหารจัดการให้ทุกคนเนี่ยอยู่อย่างเรียกว่าอิ่มท้องทำอะไรต่ออะไรให้เขารู้ในสิ่งที่ควรรู้สังคมไม่มีปัญหาซึ่งเมืองไทยนะคะที่จริงมันทำได้ทำได้เพราะว่าความอ่อนข้างในยังมีเยอะเปลี่ยนระบบการศึกษาเท่านั้นเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็น solution แล้วนะเป็นทางออกที่อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะมีนักการเมืองคนไหนก็มานั่งฟังศุภวรรณหรือเปล่า แต่ถ้าเขาฟังนะ <laughs> ถ้าเขายอมฟังถ้าเขายอมฟังไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ซีเรียสคือเราไม่มีปัญหากับชาวบ้านแล้วแต่คนอื่นก็อาจจะมีปัญหากับเราก็ไม่ว่ากันอ่ะ